ครับผมอยู่กับ Khaio Channel นะครับ วันนี้นะครับน้องลูกชายนะครับผม ยางรั่วแต่เช้าเลยฮะ เดี๋ยววันนี้ให้ช่างแม็กจัดการนะครับป่ายางให้เดี๋ยวลอง ไปดูกันว่าป่ายางบิ๊กไบค์นี่เขาทำกันยังไงครับเดี๋ยวไปดูนะครับผม นี่นะครับผม น่าจะเป็นตะปูครับตอนนี้ลมก็ อ่อนแล้วนะครับ ยางก็ใกล้หมดแล้วครับตอนนี้ ตอนที่เห็นมีแผลเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า จะมีกี่แผลนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูขั้นตอนนะครับผม การป่ายางช่างแม็กนะครับ นี่นะครับผมจะเป็นเครื่องมือพิเศษตัวร้อนครับอันนี้จะเป็นเบอร์อะไรครับพี่แม็กครับ
เบอร์34
เบอร์34นะตัวนี้เราเวลาขันนี่ประมาณกี่ปอนด์นะพี่แม็กครับ
100 ปอนด์ครับ
100 ปอนด์นะครับเพราะว่า1บิ๊กไบค์นะครับเวลา ขันนะครับมันจะมีปอนด์นะครับอัตราความแน่นของน็อตแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ เครื่องมือจะเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับผม ถอดร้อนครับโอ้ สภาพผ้าเบรกยังใช้ได้อยู่
นี่ขนาดลงแค่ครั้งเดียวแล้วนี่พี่ไข่
ครั้งเดียว อันนี้ครั้งเดียว
เออ ถ้าเกิดพี่ไข่ลงสี่ครั้งต่อปีเนี่ย
ไป
ครั้งละ2 วันเนี่ยโอ้ อายุรถจะน้อยลงไปนะ
สภาพรถนี่แบบ ไม่ถอดไว้สัก3 วันเลยมันจะล้าง
นี่เอาไปล้างข้างใน เอาไปล้างไหม
เอาไปได้
ล้างยังไง
ไปจัดการให้ครับผม ครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องงัดยางนะครับของไบค์นะครับสังเกตดูที่ ตัวนี้นะจะไม่ใช่เหล็กนะครับจะเป็นพลาสติกแข็งนะครับผม นี่ครับ จะเป็นพลาสติกนะครับ นี่ครับ จะต้อง ปล่อยลมนะครับที่อยู่ในล้อออกก่อนนะครับ วันนี้จะพามาดูขั้นตอนนะครับการปะยางแบบ ละเอียดเลยนะครับ ของบิ๊กไบค์นะครับ วันนี้อยู่กับช่างแม็กครับสุดหล่อครับผม นะครับโสดนะครับช่างแม็กโสด เจ้าของฟาร์มไก่ชนนะครับนี่ครับ อันนี้คือเอายางให้มันลงจับขอบนะครับผม ตัวนี้เราไม่ต้องกลัวเป็นรอยนะครับตัวนี้มันจะเป็น พลาสติกนะครับผมตัวเครื่องงัดยางนะครับ นี่ครับผมอันนี้ถอดยางมาแล้วเมื่อกี้นะครับ
กันปะ ไปเหรอไหนสอง
ได้ โอ้นี่ครับ
สองกันไหน
<laughs> นี่ไง
อ๋อ
ตอนนี้ ได้มาแล้ว2 แผลครับอันนี้แผลที่3ครับผม น่าจะเป็นแผลสุดท้ายแล้วแหละเพราะว่าน่าจะได้เปลี่ยนแล้วแหละ นี่ครับดูด้านล่าง
รู้ไหม
ทะลุเลย
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะครับผม เคโน นี่ครับผม ไม่รู้คือรวดอะไร เรียบร้อยอีกหนึ่งแผล ก็ ไปครับเราก็มา อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการ steam ยางนะครับพี่แม็กครับ
ครับผม
ก็จะมีการ
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดนะครับตรงที่เราจะปะนะครับ นี่ อันนี้เราปะแผลหนึ่งนะครับแผลละ120 180 บาทนะครับผมอันนี้ผมก็รอบล่าสุดนะครับผมปะนะครับแผลแรกนะครับผม180 บาทนะครับ2 แผล250 บาทนะครับผม แผลที่2จะถูกกว่านะครับผม เนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวพี่แม็กโชว์นะครับมีอะไรบ้างครับนั่นครับผม
มีกาว
อันนี้กาวนี่ไว้ทำอะไรครับ
นี่คือสตีมเย็นครับกาวสตีมเย็น
อันนี้เป็น กาว steam เย็นครับแล้วเห็นผมมีอีกกระป๋องหนึ่งครับพี่แม็ก
อันนี้มันหมดแล้วครับ
อ๋อเหมือนกันนะครับแต่อันนี้หมดแล้วนะครับจะเป็นกาวนะครับจะไม่เหมือนกาวป่ายางทั่วไปนะครับ
ครับ ถ้าเป็นตัวนี้ดีกว่าครับตัวนี้ไม่แข็งถ้าตัวนี้ต้องแช่ช่องฟิต แช่ตู้เย็น
ก็คือเราใช้แล้วเราต้องแช่ฟิตไว้
ครับผม
นะครับผม ครับผม นานไหมเนี่ย
ประมาณ5 นาที
อันนี้ เราจะทากาวนะครับทาทิ้งไว้ตอนนี้ ประมาณ5 นาทีนะครับผม จะเป็นแบบ steam เย็นนะครับ ถ้า steam ร้อนนะครับเราสังเกตดูถ้า steam ร้อนส่วนมากก็จะเป็นพวกรถบรรทุกนะครับเขา steam ร้อนกันนะครับผม อันนั้นคือเอาไปปะ มันจะมีเครื่องทำความร้อนใช่ไหม
ครับ
ตัวนั้น เคยเห็นคร่าวๆอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 นาทีผ่านไปนะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นปะนะครับปะเย็นนะครับผม นี่ครับผมก็ แผ่นปะนะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับผม
คือ ตัวทายางครับ
ทาเพื่ออะไรครับผม
ให้มันเข้าง่าย ไม่ทำให้เครื่องไม่กินยางครับ
เป็นน้ำยาที่ไว้ทายางครับไว้เหมือนเป็นน้ำยาหล่อลื่นนะครับให้มัน ยางมันเข้านะครับผม ลมยางก็อยู่ประมาณสัก42นะครับล้อหลังนะครับ นี่ครับแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนำล้อที่เราป่ายางนะมาถ่วงล้อนะครับว่า มันสมดุลกันหรือเปล่านะครับเพื่อไม่ให้ยางมันโดดนะครับผม
แล้วก็ ตั้งขนาดล้อ
นี่ครับ เราจะตั้งขนาดล้อนะครับผม อันนี้คือ
385
ยังไงครับผม
คือยักษ์ของล้อครับ ความ จากเครื่องถึงล้อวัดความยาวครับ
นะครับผมความยาวจากเครื่องถึงล้อนะครับ385นะครับผม แล้วก็ อันนี้เห็นไหมอันนี้คือความยาวที่เราตั้งนะครับ 385นะครับผม
ครับผม นี่ก็คือ
แล้วอันนี้คือ
ความกว้างของล้อครับ
ความกว้างของฐานล้อนะครับผม
อยู่ที่ 6ครับ
นี่ความกว้าง6นิ้วนะครับผมความกว้างของล้อ6นิ้วนะครับแล้วก็ นะครับผมก็จะขึ้น6นิ้วเมื่อกี้ครับขึ้นแล้วนะโอเคนะครับ
ต่อไปก็ขอบครับ
ไปขอบนะครับจะเป็นขอบไม่น่าจะเป็น17นะฮะ นี่นะครับผมขอบก็จะเป็นขอบ17นะครับ โอเคอันนี้คือเราเซตค่านะครับการถ่วงล้อเรียบร้อยนะครับผม
ในครั้งแรก เซตค่าดูว่ามัน หนักฝั่งไหนครับ
อันนี้คือ เซตดูนะครับว่ามันจะหนักข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับผม เนี่ยครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น
40
40นี่ก็จะเป็นฝั่งขอบด้านซ้ายใช่ไหมครับทางนี้ก็จะเป็นด้านขวานะครับผม
น้ำหนักเกินแกะตะกั่ว
นี่ครับถ้ามันน้ำหนักมันเกินนะครับผมก็ จะแกะ ตะกั่วเก่านะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมมันเก่าออกนะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นถ่วงนะครับเราสังเกตจะเห็นตัวเลขนะครับผม เลข10นะครับนี่คือ10กรัมนะครับผมนี่ครับเราก็จะมี5กรัมนะครับก็คือความต่าง15นะครับ ถ่วงไป15กรัมนะครับผม นี่ครับผม ถ่วงไป
ลงไปลงมา
20นะครับ20กรัมนะครับผมด้านซ้ายนะครับ เพราะว่ายางส่วนใหญ่นั้นจะกินด้านซ้าย โอเคอันนี้คือถ่วงเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็ไปติดตั้งนะครับผม มันก็หลังจากที่ถ่วงล้อเสร็จแล้วนะครับเราก็ มาใส่อุปกรณ์นะครับ ยางกันกระแทก
กันกระชาก
ฮะ
ยางกันกระชาก
ยางกันกระชากนะครับผม ได้ผม ชอบกระแทกครับพี่ออครับ ยัดได้นะครับผมช่างแม็กสุดยอดครับผม ตอนนี้นะครับช่างผ่านการอบรมนะครับ มาทุกคนนะครับ ยกเว้นช่างแม็กครับผม ไม่ยอมไปอบรมสักทีนะครับ <laughs> ดันเข้าอีกมันยังไม่ตรงเลย ตก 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 โอเค เดี๋ยว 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 ไม่ตรง ไม่ตรง โอเค โอเค แก้ว นี่ครับ ตรงละ อันนี้รถจะสกปรกหน่อยครับ ไม่ได้ล้างนะครับผม จอดไว้หลายวันเลยนะครับ มีทุบมือด้วย
มีโชว์
เอาสุดอ่ะ ไม่มีทุบมือโชว์ด้วย โอเคครับผม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ต่อไปก็ขันนะครับ ขันล้อ อันนี้กี่ปอนด์ครับพี่แม็กครับ
113 ครับ
อันนี้ล้อหลัง 113 ปอนด์ อันนี้ทุกรุ่นเลยไหมครับผม
พันเดียว
113 ปอนด์นี่เฉพาะตัวพันนะครับ เฉพาะตัว CBR 1000 นะครับผม ตัวพันนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็แตกต่างกันไปนะครับ นี่นะครับผม น็อตทุกตัวนี้ต้องทอร์กหมดทุกตัวนะครับผม 120 อันนี้ 113 ปอนด์นะครับ อันนี้เครื่องมือพิเศษนะครับผม พอดีลูกบล็อกนะครับ ยังไม่มีนะครับผม นี่ลูกบล็อกหายหรือเปล่าครับพี่แม็ก ไม่มีมาให้นะครับผม ต้องใช้เครื่องมือพิเศษอย่างเดียวนะครับผม โอเคฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ไปชำระเงินนะครับผม ด้านบนนะครับ ครับผมเดี๋ยวชำระค่ายางด้วยครับ นี่ครับผมแล้วก็มาจ่ายเงินกับ น้องเบนคนสวยนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ นี่ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม